สวัสดีครับ ผม Thorn Banjo ครับ คลิปนี้ก็ จะแนะนำเรื่องอุปกรณ์ Banjo เพิ่งสั่งมาแล้วเพิ่งส่งมาเมื่อวานจากอเมริกาครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามา ให้ดูอุปกรณ์ที่สั่งมาครับ ถ้าใครต้องการเดี๋ยวสั่งผมได้ครับ เดี๋ยวจะแนะนำสินค้าบางตัวกำลังเล่น Banjo ของ Gibson แคนาดารุ่นนี้เป็นซื้อไว้เป็นมือสองของอเมริกา เป็นแคนาดารุ่นประมาณปี 71 อันนี้เป็น ทอง K ครับ 24K เสียงก็ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวลองเล่นดู เพิ่งเอามาเล่นเพราะว่า capo ตอนนี้ติด capo อยู่แล้วก็ลูกศิษย์ก็อยากได้ capo เลยต้องถอดนี่ไปขาย แล้วเพิ่งสั่งมาเพิ่งมาใส่แล้วลองมาเล่น check sound ดูด้วย เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ Banjo ครับนี่ฮะ เก็บก้นเก็บ เพิ่งมาจากอเมริกา ครับ ตัวนี้เป็นนี่คนรอคอยกันหลายคน นี่ครับเป็น Capo Five String Banjo ที่จับสาย 5 ครับนี่เพิ่งส่งมากล่องสวยหรูเลยนี่เป็นกำมะหยี่ นี่ครับที่ผมติดอยู่ตัวนี้ นะเพิ่งติดเมื่อเช้านี้เหมือนกันใส่ Gibson นี่ครับค่าอะไรมีรู3รูเจาะเข้าไป เวลาเจาะรูเนี่ยถ้าเกิดได้เป็นแล้วใช้สว่านมือเล็กๆใช้มือหมุนนะฮะสว่านมือหมุนเนี่ยเจาะ3รูแล้วขันเขาจะมีภาพบอกว่าเจาะประมาณไหนยังไงให้มีภาพประกอบ แล้วก็เวลาเลื่อนเนี่ย แบบนี้เลยฮะ มันจะไม่ต้องใช้ครับ capo มันออกแบบเพื่อมี capo สาย 5 จับเล่น แล้วจับคอร์ดหลายๆคอร์ดเนี่ยที่ผมเคยอธิบายในคลิปเนาะสมมติคีย์ A แล้วก็ล็อกเลย1 2 3 4 5 6ล็อกสายปั๊บ เล่น ในรูปแบบ G คือ G C D 7 สมมติว่าคีย์ C เนี่ยคุณเจี๊ยบจะร้องคีย์ C ครับ1 2 3 4 5 6ผู้หญิงจะร้องคีย์ C จะเป็นคาดแล้วก็จับ G C D 7 เหมือนเดิม นะ C ฮะ C นี่สาธิตนิดหน่อยเนาะ ทีนี้มาดูสาย อันนี้เป็น capo สายครับยี่ห้อจอห์นพีซ จอห์นพีซฮะ ตัวนี้จะเป็นเคลือบสายนี่เคลือบมาแล้วก็เวลาเรามาใช้เนี่ยเล่นได้นานใช้นานครับสายไม่เป็นสนิมฮะเราจะเป็นสนิมโอ้โหนานมากผมใช้Banjoทุกตัวก็ใช้รุ่นนี้แล้วก็สายเนี่ย โอ้โหบางตัวนี่ไม่ค่อยได้เล่นเก็บไว้เป็น 4-5 เดือน 7 เดือนสนิมยังไม่ขึ้นเลยหรือ Fender ผมใช้อยู่ประจำเนี่ย ก็สายเล่นอยู่สนิมไม่ขึ้นครับ คุณภาพดีแล้วก็มันตั้งแต่เริ่มแต่เบอร์10นะเบอร์10ถ้าเริ่มเบอร์9เนี่ยสายมันอ่อนเหมือนกีตาร์ถ้าเริ่มเบอร์9เบอร์อะไรสายมันจะอ่อนแล้วเล่นแล้วเสียงแกว่งเนาะนี่เริ่มเบอร์10เบอร์12เบอร์10 13ได้ไหมนะฮะแล้วเบอร์สาย4เบอร์20สาย5กับสาย1เบอร์เดียวกันเบอร์10ถ้าใครขาดสั่งได้ครับสั่งมา10 10ซอง10 10ซอง12ซองได้มั้งอันนี้เป็นเล็บ เล็บชี้โป้ เล็บนิ้วชี้นิ้วกลางเหมือนกันฮะ อันนี้ของตลอด นะฮะเล็บ ตัวนี้นิ้วชี้นิ้วกลางใส่เหมือนกันเวลาใส่เนี่ยมันใส่ในนี้ใส่ที่ดู ใส่แล้วนี่ฮะพอใส่เสร็จเราบีบกระชับมันบีบได้ครับ ให้กระชับไม่ให้เลื่อนแล้วก็จับมันนิดนึงให้มันโค้ง มันโค้งนักกว่านิ้วหน่อยนึงเนาะ ถ้าบางคนบางรุ่นดีบางร้านสั่งเล็บมาเนี่ยไม่รู้ยี่ห้ออะไรแล้วเล็บมันตรงเลยอะ แล้วเนื้อหนาอันนั้นใช้ไม่ได้ครับเล่นไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยต้องอย่างอย่าหนามาแล้วดัดได้โค้งเวลาเล่นมันจะพิ้ว นะเนี่ยมันจะไม่ดูดนิ้ว ฮะนี่คือเล็บต้องใส่ครับถ้าคุณเล่นมันจะไม่ใส่เล็บเล่นมันผิดรูปแบบแล้วเสียงจะไม่ใสแล้วคุณเร็วๆเนี่ย ฮะ เราคุณเล็กเนี่ย มาลองนิ้วโป้นิ้วโป้รุ่นนี้รุ่นพิเศษที่ผมใส่อยู่ตัวนี้เห็นไหมฮะเป็นพลาสติกปลายพลาสติก ถามว่ามันดียังไง นี่เวลาเล่นตัวเนี้ยเสียงมันก็จะ เสียงมันจะป้องป้องไม่กระดาก ไม่ใส กิ้งแทงหูถ้าเล็บตัวนี้ช่วยเนี่ยมันเสียงพลาสติกเวลากระทบกับโลหะ มันจะ smooth ลงแล้วสำคัญคือมัน touching มันเด้งเด้งหน่อยๆนี่เวลาโลนิ้วเวลาผมปรับ มันจะมีเด้งเหมือนแรงกลเนาะ ทีนี้เราเล่นเนี่ยตบไปตบมาเนี่ยมันจะมีเด้งนิ้วเนี่ยนิ้วจะทำให้เราเล่นคล่องขึ้นเราผมเล่นเพลงเร็วๆ speed สัก150ขึ้นเนี่ย ช่วยเยอะ เพราะเสียงดังป้องป้องถ้าเกิดเราใช้เหล็กถ้าเล็บเป็นเหล็กนะมันก็เล่นได้ครับแต่ว่าความ smooth ของเสียงเนี่ยตัวนี้ดีแล้วเราใส่ก็ใส่เลยบีบ กระชับ บีบเลยอย่าให้มันเลื่อนบางทีผมเกี้ยมใส่ไม่แน่แล้วมันเลื่อนเล่นท้ายๆเพลง <laughs> มันจะหลุด อันนี้คือปัญหางั้นบีบให้แน่นกระชับนิ้วก็ ทุกอย่างกระชับหมดเลยครับเวลาเล่นเวลาใส่ อย่าลืมครับเวลาเล่นเนี่ยตั้งนิ้วตรงๆให้ตรงที่สุดหรือเฉียงก็ได้แต่ว่าตรงนี้ให้มันสัมผัสอย่าเอียง ช่วยมากเลยตัวนี้ ผมเล่นแล้วผมรู้ว่ารู้สึก เหมือนแรงไม่ออกมากไม่ต้องหน่วงมันจะไม่หน่วงนิ้วเท่าไหร่อันนี้มีสำคัญครับเล็บ นะตัวนี้ดีมากแนะนำเลยกีตาร์ใช้ได้เหมือนกันอ่ะ bridge ตัวนี้เป็น bridge โค้ง bridge moon bridge มันดียังไง คือตรงปลายบนดำๆเนี่ยมันเป็น ebony ตัวล่างเป็นเมเปิลมันจะส่งถ่ายเสียงลงไปอันนี้จากเอานี้ก็ส่งถ่ายลงมาที่หนังนี่ครับตัวนี้ Gibson เนี่ยตัวเนี้ยราคาก็200,000 กว่านะ ที่จริงแล้วย่องมากับมันเนี่ยเราผมไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ คุณภาพดีอยู่แล้ว Gibson เนี่ยเสียงมันโหแน่นอนมาตรฐานสูง แต่พอผมเปลี่ยน bridge เข้าไปใช้รุ่นนี้เข้าไปโอ้มันเพิ่มพลังเสียงให้เสียงมัน มีความใสมีความคม up ขึ้นเลยเรารู้เลยว่าเสียงมันเปลี่ยนขึ้น ถึงมันผมถอดออกใส่ธรรมดาก็ได้ Gibson มันเยอะแต่ว่าอยากลองฮะอย่างตัวเนี้ย Fender ที่ผมใช้อยู่โดนลุกเนี่ยผมก็เปลี่ยนใส่ bridge โค้งหมดเลย มันช่วยให้เสียงมัน up ขึ้นครับ คือถ้าคุณหย่องตัวเดิมแล้วใส่คุณจะรู้ว่าเสียงเปลี่ยนความคมชัดใส เปลี่ยนนี้ก็ใช่อันนี้เป็น custom คือนี่เป็นของฝรั่งมาขายผม ตัวนี้เป็นนี่ เนี้ยอันนี้ก็ใส่เข้าไป อันนี้ตัวนี้เป็นโอ้โหนี่หลายตังค์อันนี้ไม่ได้เป็นไม่ใช่เป็นโครเมียมแล้วเป็นนิกเกิลหมดเลยรุ่นนี้ก็หลายตังค์ครับตัวนี้หลายตังค์ ไอ้ตัวนี้เป็นโทริมออทท็อปนะเสียงมันจะนวลๆเดี๋ยววันไหนจะทำคลิปเล่นให้ดูเสียงเป็นไง ฮะอันนี้เป็น ebony ไม้แบบเนี้ยเนี่ย เหมือนตัวนี้เลย bridge โค้งนี่ครับ ebony ebony คือเป็นไม้ที่ดีสามารถเอามาทำ fingerboard พวกกีตาร์ Banjo แพงๆราคาหลักแสนเนี่ยจะใช้ ebony ตัวนี้ ebony Gibson ใช้ ebony ทำอันเดียวกันฮะ ลองนะครับสนใจลองดูเชื่อรับรองเสียงเปลี่ยนแน่นอน อ่ะรู้สึกจะแนะนำหมดแล้วมันมีอะไรมีเล็บ นิ้วโป้อันนี้รุ่นนิ้วโป้รุ่นธรรมดา อันนี้เป็นโลหะครับอันนั้นราคาก็ไม่แพงแต่นั้นก็ราคาหลายตังค์ตัวนี้ก็ราคา ไม่แพงมากอันนี้ถ้าเกิดไม่อยากใช้ของแพง อันนี้ก็ได้นี่ครับเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันฮะ อย่างว่าเนาะรู้มากเสียตังค์มาก ขยับไปเรื่อยเลยครับแต่ถ้าไม่คิดมากก็ใช้ได้ครับ มีบิดมีเล็บนิ้วโป้เล็บนิ้วชี้นิ้วกลางมีสายมี capo five string แค่ หมดละ เราสนใจสั่งได้ครับนี่อุปกรณ์ Banjo ขึ้นมา อยากให้คุณเจี๊ยบร้องสักหนึ่งเพลง Shit on Countryside ดีไหม นี่ พอสักนิดหน่อยเนาะ เอาไมค์ไว้ใกล้ๆตัวเพราะว่าไมค์มันรับเร็วมันแรงมากอ่ะคุณเจี๊ยบ ไมค์นี่ใช้ได้เลยครับเสียงโอ้โหดุมาก คุณเจี๊ยบร้องคีย์อะไรคีย์ C เห็นนะคีย์ C มาฟังจะลองเนาะทดลอง sound ดูครับ แถมหน่อย อ่ะมาฟัง Gibson Canada Special เสียงใสมากครับ
There's a dark and a troubled side of life. There's a bright and sunny side too. Though we meet with the dark and the star, the sunny side we always so may view. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. Count the heavens every day, it will brighten out the way. If we keep on the sunny side of life.
จบแล้วครับฟังแล้วเสียงเจี๊ยบกับเสียง Gibson Scanada แคนาดาสีทอง เดี๋ยวงวดหน้าผมจะเอา Gibson มาเล่นคลิปให้ดู มาฟังลองดู เพิ่งใส่ capo โอเคครับ แล้วเจอกันฮะ ใครสนใจอุปกรณ์ สั่งได้ครับ สวัสดีครับ
หลุดเยอะ